8 ต้องติดเป็นการทำ
ระหว่างนี้นะครับมีอีกเหตุหนึ่งนะครับ
23
เหตุรถว40เหมือนกันนะครับเหตุรถชนกันนะครับที่แก่งเพกา3นะครับแก่งเพกา3ชุมพรนะครับ
2 8
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเคสติดภายในนะครับ
3 3 4 6 23
ถ่ายเอาแบบสั้นๆ23คนตายเนี่ยเพราะมีสองเหตุ
23คนตายวันนี้
รอตั้งแต่3
แล้วอาสาสมัครใกล้เคียง ตายที่หมาย63หน้าบ้าน63ผู้ใหญ่ตูว3หน้า63ผู้ใหญ่ตู ที่หมายรับแจ้งรถตู้ว40กับรถตู้บาดเจ็บติดภายใน ใกล้เคียงวันนี้แจ้งให้ทราบเป็น3 5 8
ขาล่องใต้
แจ้งเพิ่มเติม ที่หมายต้องการอาสาสนับสนุนว4จรและสัญญาณร9เป็นที่หมายต้องการสนับสนุนอาสาและเราจะว4จรและสัญญาณร9 5 8
อีก2โค้งนะครับ2โค้งเราจะถึงแล้วนะครับ
3 ที่หมาย
โค้งนู้นหน้าบ้านผู้ใหญ่เลย2โค้งโค้งนี้แล้วก็ไปโค้งยูเทิร์นไง ยูเทิร์นแล้วก็ถึงแล้ว
ตอนนี้ไว้มาที่เกิดเหตุเราสอบถามเรื่องสถานที่ครับ
ใช่โค้งนู้นแหละโค้งที่ตายแหละแต่โค้งนี้ดึงคนบ่อยแล้ว
23 เขต07ในจร2 2 วัน10ได้ปะ แล้วเราเขต07อุปกรณ์เครื่องต่างว่า10จุดเอ็ด
แจ้งในใครรถตัดทาง
ออกไปเลยไป
วันที่เกิดเหตุเวลานี้เป็น 59
นะครับผมเราถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับตอนนี้
46 3 3 4 6ผู้ไป46 22 5 9
ต้องหลังรถอ่ะ ตอนนี้นะครับคนเจ็บอยู่ด้านในนะครับผม ขอไว้ฉายหน่อย ถ่ายวิดีโอหน่อย เต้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 งั้นเต้เต้พี่ยิ้มไม่ฉายแป๊บเดียว ตอนนี้นะครับกู้ภัยสายชลนะครับและ ทีมงานนะครับกำลัง ดำเนินการเอาคนเจ็บออกจากรถตู้นะครับ มีคนเจ็บกี่คน ครับมีคนเจ็บติดภายในอยู่หนึ่งคนนะครับผม
ไม่มีถุงมือตัดทางเราอยู่ เอาคนเอา ทางเนี่ย เอาคนที่เรา
ขณะนี้นะครับเราต้องดึงต้นไม้ออกจากที่เกิดเหตุก่อนนะครับไม่งั้นเราจะช่วยคนเจ็บไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับผม รถนอกเขต7นะครับ07ของเรานะครับ กำลังดำเนินการติดเครื่องตัดถ่างนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมต้องถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับ นะครับหลังจากต้นไม้ออกนะครับเราก็จะดำเนินการเอาคนเจ็บออกจาก รถนะครับผม ซึ่งตอนนี้คนเจ็บติดอยู่ข้างในนะครับ ใครวะ ฮะ เดี๋ยว ลงไปลง คนเจ็บนะครับเป็นผู้ชายนะครับ อายุราว
ดูด้วยดูด้วยถ้าอย่าตัดอย่าไปตัดเต้าของเขา
30-40ปีนะครับผม
อย่าไปตัดเต้าของเขา
เบอร์สองสองจ่ายด้านสองจ่ายด้าน สองนู่นเลยสองนู่นเลย ขอบคุณครับผม
เร็ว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 
พอล่าอยู่ไหนอยู่ไหน
ลองจัดบอดูสไลด์ไปหลังได้ไหม
พี่ดิวไปฉายส่งไปฉายพี่ดิวอันหนึ่งไงส่งไปฉายพี่ดิวอันหนึ่งส่งไปฉายข้างบนอันหนึ่ง
ครับ
พี่ดิวรับไปฉายพี่ดิวจะได้เห็น
เอาครับขอล่าครับ
ขอล่าครับขอนิดนึง ให้ไหม มดเข้าขาโอ้โห
เอาวันนี้นะตั้งการคนเดียวตั้งการคนเดียวไม่ได้ทำงานกันน้อง ให้ใครสั่งการคนหนึ่งก็ได้ครับ ข้างในบ้านดูนี่สไลด์ได้ไหมสไลด์ไปข้างหลังได้ไหม ฟังเลยฟังเลย คุณเดินไปเอาหาน้ำข้าวก็ขับรถไปหน่อยดิ
นะครับตอนนี้เราเปิดประตูออกมาได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าติดแบบไหนนะครับ
ครับอีกนิดนึง
มด คนเดียวครับคนเดียวครับ มดนะครับ หน่อยนิดนึงนะครับมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาบอกรถตู้ชนกับรถตู้ไหนรถตู้คันไง
ไม่รู้ดิ เห็นอยู่คันเดียว
เบิร์ด ชนกับรถอะไร
แน่แน่แน่พอ
น่าจะเสียหลักมากกว่ามั้ง
คันเดียวใช่ไหมเสียหลัก
เสียหลักมากกว่า
ผมก็ได้ยินที่สูงคุณพรบอกรถตู้ชนกับรถตู้ เพราะว่าผมก็มาจากท่าแซะไงท่าแซะผมก็เลยมาจากชุมพรนะ
เอ๊ะอะไรกันเนาะ การเอาหมายหน้าด้านยันให้กันเตียวขัดก็ได้เดี๋ยวรถความติดตั้งมาจากบ้านนู้นเลยยกไหม ไว้หมายหน้าด้านของเรา เอาไปทำเลยก็ได้ทำเลยก็เราบนลงมาไทยก็นี่
บอกตรงไอ้เข้าไม่ใช่เข้าไม่ถึงแต่เต็มขาแล้วเนี่ย
ยัง
โอ้ยเบิร์ดถอยมาก็ได้
ยี่ห้อไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
ยากมาก
ตา
ไหนเรามันไหนเรา
นี่ไง เดี๋ยวนี้ ถ่ายนี่
ไม่ต้องเสียหน้าตัวเองไม่ไง
ไม่ต้องซูมถ่ายอย่างเดียว
แล้ว
ได้ถ่ายเลยที่ตั้งออโต้ไว้ พยายามถ่าย
เฮ้ยถ่ายทอดคำสั่งไปต้นเดือนเรียกประชุมใหม่ทั้งหมดเลย เข้าคุก
ไปทั้งล่างทั้งบน
ต้องไว้เรียก นั่นเลยส่งมือเปิ้ลนะมือเปิ้ลนั่น ฮะ ส่งมือเปิ้ลกับตู้ละส่งมือเปิ้ลกับตู้อะ ส่งมือเปิ้ลกับตู้ตัวไหนอะ ไม่มีที่เปิ้ลตู้หรือว่าเปิ้ลยังไงเลยท่าน
ยังไม่หาที่ถ่ายได้เลย เราใกล้ๆคนเจ็บใกล้ๆออกแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละผมมาเข้าผมมาเข้า ผมมาเข้าแล้วก็อ้อมเข้ามา
ของไม้ที่ดีของไม้ที่ สายอยู่ที่เบิร์ดอะ
ไม่รู้สิ
เบิร์ดอยู่กับเบิร์ดอะ
เฮ้ยไม่ต้องให้ติดกูนะ
ครับเขาไม่ติดไม่ติดนะ
อย่าให้ติด เรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อย
ตอนนี้นะครับ น่าจะนำคนเจ็บออกมาได้แล้วนะครับผม หาออกได้แล้วนะครับ เอาช่วยรับหน่อยช่วยรับหน่อยช่วยรับหน่อย
อาสาไปแล้ว
ไปส่องไฟฉายทางนี้ด้วยส่องไฟฉายทางนี้ด้วยใครมีไฟฉายส่องนี้หน่อย
ไปใครวะมาช่วยกันหน่อย เอาเรื่องอะไรคือ
เดี๋ยวหาทางไปอยู่หาทางไปอยู่ใจเย็น
ตกรถไปไล่เขาเลย
เดี๋ยวใจเย็น
คนเจ็บนะครับ อาการเหนื่อยล้านะครับ น่าจะ อยู่ในนี้หลายนาทีนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับกู้ชีพกู้ภัยท่าแซะนะครับ ที่ออกว.4ร่วมนะครับ แล้วก็อาสาทุกนายนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ก็ภาพจากกู้ภัย46นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผม
ดูบอยแกสไลด์นะ เอาที่เท้าไปนะต้องช่วยกันทำงาน บอยเขาสไลด์แบบไหน
หมุนตัวครับ นั่นแหละค่อยๆเลื่อนมา ค่อยๆนั่นแหละ ร้อยนี่เลื่อนมาตามไอ้บอลตามไอ้บอลไอ้เบิร์ดค่อยไปยังไม่ถึง เลื่อนอีกพี่เลื่อนอีกเลื่อนอีก
เข้าแล้วพี่
ค่อย
ได้
ค่อย
คนสูงเข้าเลย
ค่อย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 เรื่อยๆค่อยๆขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีกเอานอน นอนเลยนอนนอน
เหยียดขาเลยเหยียดขาเลย
เจ็บขาเหยียบขา
ยืดขาครับยืดขาออกมา
เอา
หน้าซ้ายกันหน้าซ้าย
เฮ้ย เลื่อนมาเลื่อนมาค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน
ขณะนี้นะครับ เหลือแต่การปฐมพยาบาลนะครับผม
เอาแบบนี้นะ เอาก็ได้ย้อนเลยก็ได้ย้อนนะ ไปพ่อ เลย เฮ้ย ตั้งเลย แม่
เอาครับสไลด์ผู้บาดเจ็บขึ้นเลยสไลด์คนเจ็บครับเฉพาะคนเจ็บครับ1 2 3ครับโอเค 1 2 3ครับ
อะไรนะ
อยู่ไหนต้องออกมาไง
มาเล็ก
อ้าวเพิ่งเห็น ว่าเราออกมาไงวะ
มุดอยู่ในรถเหรอ มุดอยู่ในรถเหรอ
ติดภายในมดคันนะติดอยู่ภายใน